รถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง สองจุดแปด TRD Sportivo ขับเคลื่อนสี่ล้อเข้ามาแล้วค่ะพี่พี่ขารู้สึกว่าเข้ามา สอง คันนะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็นตัวสีขาวมุกหลังคาดำเป็นตัว Black Top ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย เดี๋ยวน้ำหนึ่งจะพารับชมค่ะ ใครที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งและพร้อมลุยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Sigma โฟร์ เป็น Sport TRD นะคะ สองจุดแปด ปี สองพันสิบเก้า สนใจยังไงสามารถติดตามรายละเอียดได้ในคลิปเต็มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่านค่ะ จะเจอกันแล้วนะคะ กับน้ำหนึ่งเพชรยนต์ รถครอบครัวมือสองคัดเกรดค่ะ ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับน้ำหนึ่งด้วย คุณจะได้ไม่พลาดรถสวยๆที่น้ำหนึ่งนำมาแนะนำให้ทุกๆท่านได้รับชมกันค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งจะพามารับชมรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง คันนี้เป็นรถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยกับ Toyota Fortuner สองจุดแปด TRD Sportivo ขับเคลื่อน สี่ ล้อ ปี สองพันสิบเก้า พี่ขาออกห้างป้ายแดงคันนี้นะ ถ้าเป็นสีพื้นแบบนี้นะ สีดำจะอยู่ที่ประมาณล้านเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแต่ว่าถ้าเป็นตัวรถสีขาวหลังคาสีดำหรือว่าที่เป็นตัว Black Top หลังคาดำพวกนั้นจะอยู่ที่ล้านเจ็ดเก้าแสนเก้าหมื่นก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะเลยนะตัวนี้เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกับอีกเจ็ดหมื่นเท่านั้นก็ประหยัดไปประมาณหกแสนเลยทีเดียว ใครที่สนใจรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งและชอบพาครอบครัวไปเที่ยว พาไปแบบว่าลุยนะคะ ตัวนี้ สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคัน แต่บอกก่อนนะคันนี้เป็นรถเข้าใหม่ รอการเก็บงาน รอการปรับสภาพค่ะ เดี๋ยวจะพารับชมนะ มาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนค่ะ คันนี้ได้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ เป็นไฟ bi-beam แอล อี ดี ค่ะนะคะ แล้วก็พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าด้วยไฟ Daytime Running Light กระจังหน้าโครเมียมตัวช่องระบายอากาศช่องระบายลมต่างๆ จะได้เป็นสีดำพร้อมกับชายค่ะ ชายด้านหน้านะคะ จะได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ได้เป็นสีเงินนะคะ ไม่ใช่บรอนซ์เงินเนี่ยเนี่ยค่ะเนี่ยได้เป็นสีเงินหรือว่าสีเทา แล้วก็ป้ายทะเบียนน่าจะได้ป้ายนี้แหละ ส่วนฝากระโปรงด้านหน้าค่ะสันเหลี่ยมคมไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ ให้ดูด้านข้าง ใครที่สนใจอยากเข้ามาทดลองขับหรือว่าเข้ามาดูสภาพตัวรถเข้ามาได้เลยพี่ค่ะแจ้งน้ำหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าคันนี้ไม่ปรับสภาพเผื่อเข้ามาแล้วก็ไปปรับสภาพเดี๋ยวจะไม่ได้เห็นหรือว่าแจ้งน้ำหนึ่งได้เลยว่าอย่าเพิ่งเอารถไปปรับสภาพอยากดูสภาพคันเนี้ยคือตอนนี้น้ำหนึ่งรีวิวคือรถเข้าใหม่ รอการเก็บงานอยากเห็นสภาพนี้เลยนะคะ ว่าเราจะต้องเอ่อเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็ทักเข้ามาได้เลย รถทุกคันเรามีการคัดเกรดปรับสภาพให้นะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มไม่มีชำรุดสูญหาย ไม่มีตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังใดๆทั้งสิ้น การันตีสภาพเดิมค่ะ เดี๋ยวจะพาไปรับชมรอบๆคันนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กค่ะ คันนี้จะได้เป็นแม็กสี two-tone สีเงินตัดกับสีดำแม็กหกรูค่ะพี่ๆค่ะ ตัวนี้นะซีรีส์ยางอยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ แต่ตัวนี้รู้สึกว่าเอ่อตัวขอบที่เป็น TRD น่าจะไม่มีเดี๋ยวเราหาใส่ให้นะคะ เดี๋ยวเราดูแลตรงนี้ให้ อันนี้แม็กขอบ ยี่สิบ นิ้วนะคะ ให้ดูซุ้มล้อใกล้ๆค่ะพี่ค่ะนี่ อันนี้คือรถที่ยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ยังไม่ชง เดี๋ยวเราต้องทำความสะอาด อันนี้หนึ่งมารีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันก่อนว่ารถแรกเข้าหรือว่าสภาพที่เข้ามาเนี่ยเป็นแบบไหนกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้าติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยค่ะนะแล้วก็ตัวนี้นะเป็นรถ พี พี วี เนาะนะเป็นรถเหมือนแบบรถยกสูงค่ะ ก็มาพร้อมกับบันไดข้างสีดำตัดกับสีเงิน ที่เปิดด้านนอกได้เป็นโครเมียมค่ะ แล้วก็ได้กระจกเดิมรอบคันส่วนภายในค่ะ ได้เป็นเบาะหนังคณะสไตล์ TRD Sport เลยนะ ก็คือว่า TRD เขาจะได้เป็นสีแดงตัดกับสีดำใช่ไหมจะได้เป็นสีแดงแบบแดงเลือดนกอ่ะตัวนี้นะคะ ตัดกับสีดำนะคะ แล้วก็แผงคอนโซลด้านหน้าก็จะได้เป็นสีแดง ตัดกับสีดำตรงนี้เป็นหนังนะคะ รวมไปถึงแผงประตูนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวัสดุสีเงินที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมสีแดงนะคะ ตัดกับสีดำแล้วก็พลาสติกโครเมียมเนี่ยค่ะ มีช่องใส่แก้วน้ำคอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถเข้ามาดูสภาพตัวรถได้นะ ตัวนี้นะคะก็ได้ Eco Mode นะคะ Power Mode เนาะเนี่ยค่ะ พวงมาลัยนะคะพวงมาลัย อาร์ TRD แล้วก็ลำโพงได้เป็นแบบ เจ บี แอล นะคะ แล้วก็ภายในนะคะพี่ๆคะตัวนี้นะเป็นตัว TRD Sportivo นะนะคะ ก็จะได้เป็นชุดแต่งของเขา เพราะว่า TRD เนี่ยจะได้ชุดแต่งลำโพงเป็น เจ บี แอล นะคะ ก็เพลงฟังลื่นหูเพราะนะคะอ่ะแล้วก็คู่มือต่างๆก็อยู่ในนี้นะคะ ก็ยังมีคู่มือพวกในเรื่องของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรศูนย์เช็คศูนย์ใช่ไหมเดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆเขาก็แบบเข้าระบบแล้วนะคะ ก็เช็คระบบได้เลย เพดานค่ะนี่นะถุงลมนิรภัยเจ็ดใบนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยของตัวรถเขาก็เซ็ตช่วงล่างมาอย่างดีเลย เพราะว่าได้เป็น สองจุดแปด นี่ลำโพงตัวนี้ เจ บี แอล มีลำโพงแบบเล็กด้วยนะคะ ให้ดูพวกสันต่างๆนะคะ ใครที่สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ขอบเหลี่ยมค่ะ ตรงนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ ใครที่แบบอยากเข้ามาดูตรงนี้ก็ได้ตัวสครับ scuff plate นะคะ ที่เป็น TRD ที่เป็นแบบโครเมียมอ่ะแล้วก็มาดูภายในตรงนี้สักนิดหนึ่งนี่ค่ะ ได้เป็นอ่าเบาะหนังกระเป๋าใส่เอกสารนะคะ หรือว่ากระเป๋าจิงโจ้ได้ทั้งผู้โดยสารผู้โดยสารตอนหน้าด้านหลังของผู้ขับขี่ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ พวกตัวน็อตแผงประตูนะคะ สีดำนะ ตรงนี้ก็เป็นพลาสติกอ่ะแล้วก็มีแผ่นยางรองต่างๆค่ะ เพดาน สนใจยังไงทักหาน้ำหนึ่งได้เลยนะคะ ล้อนะคะพี่ขานี่นะคะล้อแม็กนะสปอยเลอร์ด้านหลังนะคะ rack หลังคาระบบไล่ฝ้าด้านหลังกระจกเดิมรอบคันที่ปัดน้ำฝนนะคะ ตัว สองจุดแปด ตัวนี้ก็จะได้โลโก้นะคะ ที่เป็นโครเมียมนี่เขียนว่า Fortuner มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดค่ะพี่ๆขานะคะนี่มีกล้องมองหลังขณะถอยจอด แล้วก็ด้านท้ายนะคะด้านท้ายก้มต่ำดูสักนิดหนึ่ง <coughs> นี่ ก้มต่ำดูสักนิดหนึ่งนะคะ ส่วนท้ายนะคะ เปิดจากด้านหลังก็ได้หรือว่าเปิดจากตรงนี้รีโมทก็ได้นะคะอ่ะอันนี้เปิดจากรีโมทหรือว่าเปิดจากด้านท้ายก็ได้นะคะ มีกล้องมองหลังขณะถอยจอดให้นะคะอ่ะแล้วก็ Fortuner นะคะ ตัว Toyota Fortuner แถวที่สามเขาจะพับด้านข้างนะคะ ตัวน็อตต่างๆเนี่ยค่ะ สนใจก็ทักหาน้ำหนึ่งได้ ใครที่แบบว่ากำลังมองหานะคะ รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งพร้อมลุยนะคะ ไปได้ทุกที่นะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ถนนนะคะที่แบบทางลูกรังหรือว่าทางแบบลาดชัน สองจุดแปด แล้วก็ตัวขับสี่เอาอยู่ค่ะนะ ก็เหมาะสำหรับคนที่แบบว่าชอบท่องเที่ยวนะคะ นี่ อันนี้คือรถนะคะ สภาพรถเข้าใหม่ พี่ขาให้ดูแบบ ดูด้านข้างฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเก็บงานปรับสภาพให้นะคะ นี่ค่ะ เท่าที่เห็นร่องรอยนะ ชนหนักกินสีไม่มี แต่ว่าจะเห็นแบบแค่ตรงเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย นิดนึงนะ ไม่รู้ว่าเขาไปแบบกระแทกอะไรมานะคะ กับด้านข้างถ้ามองดีๆจะมีตรงนี้นิดนึงนะ อ่ะ แต่ว่าในส่วนของต่างๆที่แบบชนหนักถึงคานไม่มีแน่นอน เพราะว่าเราก็คัดมาแล้วค่ะพี่ๆคะนี่รถมือสองเป็นเสน่ห์นะคะ เสน่ห์ของรถมือสอง แต่ว่าเราไม่เอาแบบพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุหนักไม่มีค่ะนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องตัวถังเดิมนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเอามาแน่นอน เรารับประกันการันตีสภาพตัวรถค่ะ แผงประตู นี่อ่ะดูแผงประตูฝั่งนี้ ตรงแผงประตูฝั่งนี้ก็จะมีพวกกระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะต่างๆนี่ค่ะ ที่เปิดด้านในเป็นโครเมียมนะคะ มีช่องใส่แก้วน้ำปุ่มพุชสตาร์ทนะคะ แอร์ก็จะเป็น เอ่อ นี่ค่ะ เป็นแบบว่าดิจิตอลนะคะ เบาะปรับไฟฟ้า อ่ะ เดี๋ยวมา ดูเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทค่ะ นี่ หน้าจอของ TRD เขาจะได้เป็นแบบสีแดง หน้าจอ TRD เป็นสีแดงนะคะ ก็เข้ากับ TRD เขาแหละ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะคะ นี่ หน้าจอของเขา อ่ะ กล้องมองหลังขณะถอยจอดนะคะ นี่ก็จะเป็นแบบดิจิตอล อันนี้เป็นแบบโหมดขับสี่นะคะ ก็จะมีเป็นแบบ เอช ทู เอช โฟร์ นะคะ แอล โฟร์ นะ นี่ ก็เป็นแบบทัชสกรีนนะ ตรงนี้ก็มี Eco Mode Power Mode นะคะ Engine Start Stop ค่ะ การลื่นไถลนะคะ ก็นอกจากนี้เราก็ยังมีโหมดแบบว่า เอ่อ ช่วยในเรื่องของ เอ่อ ตัวรถนะคะ นี่ ในเรื่องของการลาดชันเข้าโค้งอะไรต่างๆ เขาก็จะมีในส่วนตรงนี้ให้ และ เอ่อ ด้านท้ายนะคะ ก็สามารถเปิดทางรีโมทก็ได้ เปิดทางด้านท้ายก็ได้ หรือว่าเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ อ่ะ ส่วนพวงมาลัยมีฟังก์ชันด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวา มี Paddle Shift นะคะ ตรงนี้นะคะ ก็สามารถขับสนุกค่ะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย แล้วก็มี cruise control ค่ะ คันนี้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ รู้สึกว่าเกียร์น่าจะเป็นประมาณ หก speed นะ ปี สองพันสิบเก้า ใครที่สนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ ลำโพง เจ บี แอล ค่ะพี่ๆค่ะ ตรงนี้ก็มีราวจับนะคะ แล้วก็นี่ เอ่อ ที่บังแดดก็มาพร้อมกระจกแล้วก็พร้อมกับไฟ สองฝั่งเลยนะคะ อ่ากระจกมองหลังมีตัวปรับลดแสง ตรงกลางก็มีไฟมีแอร์ทุกตำแหน่งที่นั่งใครสนใจก็สามารถทักหาน้ำหนึ่งได้ ตรงนี้ก็มี power outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ก็มีให้ครบคัน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบ กิโลค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากัน คันนี้นะคะ รู้สึกว่าบรรจุน้ำมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบ ลิตรหรือเปล่าเท่าที่จำได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของอัตราการประหยัดน้ำมันพี่ค่ะก็ สองจุดแปด แล้วเนาะ น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ด ลิตรต่อ ร้อย กิโลจะอยู่ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ภาษีพรบเรามีการต่อให้นะคะ เรามีการต่อให้ อ่ะ มาดูห้องเครื่องด้านหน้าสักนิดหนึ่งนะคะ พี่ขาอย่าเพิ่งตกใจนะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวรอการเก็บงานรอการปรับสภาพก็สภาพใหม่ เอ่อ สภาพใหม่กริบเลยนี่ให้ดู ด้านข้าง ด้านข้างต่างๆ ตัวน็อต ไฟด้านหน้า ไทโคอิโตะเดิมแท้จากโรงงานคานด้านหน้าค่ะ ก่อนปล่อยเราเช็คในส่วนของแบตเตอรี่ดูในเรื่องของน้ำมันเครื่องให้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ตรงนี้ก็จะเช็คนะคะ เช็คเบื้องต้นนะ เช็คเบื้องต้นในเรื่องของของเหลวให้ แต่เราจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็ดูในส่วนของแบตเตอรี่ให้ค่ะ นี่ ใครที่สนใจก็ปรึกษาสอบถามได้ คันนี้ออกห้างป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ก็ประหยัดไปค่อนข้างเยอะแหละ เหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกับอีก เจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเอ่อ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นจะผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน นะคะ อยู่ประมาณ หมื่นแปดพัน อันนี้คือฟรีดาวน์นะคะ แต่ว่าถ้าอยากจะดาวน์ก็สามารถดาวน์ได้เลยค่ะพี่คะ ดาวน์ขั้นต่ำ สองสามหมื่นได้ หรือว่าถ้าอยากจะดาวน์มากกว่านี้ก็จะผ่อนถูกลง สามารถปรึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ ขอรายรับนะคะ อยู่ที่ประมาณ เอ่อ เกือบ สามหมื่นหก สามหมื่นเจ็ด ขึ้นละกันนะคะ หรือว่า สี่หมื่น อ่ะ ขอรายรับอยู่ประมาณ สี่หมื่น ละกัน ถ้าจะออกคนเดียวจบๆเลยนะ จะได้แบบไม่ต้องตึงเกินไปนะคะ ปี สองพันสิบเก้า ใครสนใจคันนี้ก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้กับ เอ่อ Toyota Fortuner สองจุดแปด ทรี อาร์ ดี Sportivo ปี สองพันสิบ เก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน โล คันนี้ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย มีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถสไลด์ให้ พี่ๆขาไม่ว่าคุณจะอยู่อีสานเหนือใต้นะคะ เรามีบริการวิ่งจัดไฟแนนซ์ให้เลยนะคะ ก็สามารถนะคะเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้ค่ะ คันนี้สภาพสวยมีการตรวจสภาพตัวรถนะคะ โครงสร้างเรารับประกันโครงสร้าง ตัวเครื่องตัวถังหากนำรถออกไปเจอหลักฐานมีการตัดต่อตัดแต่งเปลี่ยนตัวเครื่องตัวถังนำหลักฐานมาได้เลย เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนค่ะ เอาละค่ะ คลิปนี้น้ำหนึ่งต้องขอตัวลาไปก่อนพี่ๆค่ะ จะเจอกันใหม่ได้ในคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ